พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท สถานที่ประดิษฐานพระบรมโกศสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กับคติเบื้องหลังชื่อพระที่นั่งกับการเป็นสัญลักษณ์ของอนาคตพุทธเจ้าและพุทธมารดา นามพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทมีที่มาจากชื่อสวรรค์ชั้นที่สี่ตามคติพุทธศาสนาจากสวรรค์ทั้งหมดหกชั้นที่เรียกว่าชกามาพจรได้แก่ จตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ ยามา ดุสิต นิมมานรดี หรือนิมมานนรดี และปรนิมิตวสัตดี สำหรับสวรรค์ชั้นดุสิตจะมีท้าวสันดุสิตเป็นใหญ่ และเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ ผู้สร้างสมภารหรือบุญญาบารมีอันจะลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้ารองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งโรจน์พิรมอนุกูล อาจารย์คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงเปิดเผยว่า จากการรวบรวมเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับโลกศาสตร์ของพุทธศาสนา ในคัมภีร์จักรวาลทีปนีของพระสิริมังคลาจารย์ ซึ่งอ้างถึงคัมภีร์อัฏฐกาถาวิพัง ระบุว่าสาเหตุที่เทวดาชั้นนี้มีชื่อว่าดุสิต เพราะยินดีร่าเริง ข้อความอธิบายภาพในสมุดไตรภูมิกรุงศรีอยุธยา หมายเลขหก เขียนถึงเทวดาบนสวรรค์ชั้นดุสิตสององค์ ที่มีการแยกประทับอยู่ในวิมานคนละหลัง ก็คือพระศรีมหามายาเทพบุตร และพระศรีอาริยเทพบุตร ซึ่งถือว่าแตกต่างจากสวรรค์ชั้นอื่นๆ ที่เขียนภาพเทวดาผู้เป็นประธานในสวรรค์ชั้นนั้น แต่เรากลับไม่พบพระสันดุสิตเทวบุตร ซึ่งอาจารย์รุ่งโรจน์นะครับก็ชี้ว่าอาจจะเพราะพระศรีอริยเมตไตรจะได้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์สุดท้ายในภัทรกัปนี้ ส่วนการเขียนภาพพระมหามายาเทวบุตรก็เพื่อที่จะต้องการเน้นว่าสวรรค์ชั้นดุสิตนั้นเป็นที่สถิตของพระพุทธบิดาและพระพุทธมารดานั่นเอง ทางนี้คัมภีร์ที่กล่าวว่าพระพุทธมารดาประทับอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตก็คือคัมภีร์อรรถกถาธรรมบท และการสมมุตินามพระมหาปราสาทว่าดุสิตโดยที่ใช้พระมหาปราสาทเป็นที่ประดิษฐานพระบรมโกศของพระเจ้าแผ่นดินและพระอัครมเหสีหมายความได้สองสถานภาพก็คือ หนึ่ง พระเจ้าแผ่นดินทรงเปรียบเสมือนพระอนาคตพุทธเจ้า มีคัมภีร์ยุคก่อนพุทธศตวรรษที่เจ็ดที่บอกเอาไว้เช่นเดียวกันว่าพระเมตไตรสถิตบนสวรรค์ชั้นดุสิตแสดงให้เห็นถึงแนวคิดเรื่องพระอนาคตพุทธเจ้าสถิตสวรรค์ชั้นนี้แล้วก็เป็นแนวคิดเก่าแก่ในระดับหนึ่งนะครับจึงปรากฏในคัมภีร์ฝ่ายบาลีและสันสกฤตนั่นเอง สอง พระบรมศพพระอัครมเหสีที่นำมาประดิษฐานที่พระมหาปราสาทองค์นี้ซึ่งเป็นตำแหน่งพระชนนีพันปีหลวงคือภาพสะท้อนของพระนางสิริมหายาซึ่งสอดคล้องกับที่บ่งบอกว่าพระเจ้าแผ่นดินคือพระพุทธเจ้านั่นเอง อย่างไรก็ตามจริงๆแล้วไม่มีคัมภีร์ภาษาบาลีใดที่ยอมรับได้ว่าสตรีเพศจะเป็นพระพุทธเจ้าจึงไม่ปรากฏคำอธิบายว่าเมื่อพุทธมารดาหมดบุญในดุสิตเทวภพนี้แล้วจะไปอุบัติเป็นอะไร นอกจากนี้จะเห็นว่าพระที่นั่งทั้งสามองค์นะครับครั้งกรุงศรีอยุธยาได้แก่พระที่นั่งวิหารสมเด็จพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทและพระที่นั่งสุริยาอมรินทร์ล้วนเป็นนามที่สื่อความหมายถึงพระเจ้าแผ่นดินกล่าวก็คือในในความหมายว่าเป็นพระพุทธเจ้าที่เสด็จดับขันปรินิพพานไปแล้วแต่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทครับต่างออกไปเพราะเป็นการสื่อถึงพระเจ้าแผ่นดินที่เสด็จสวรรคตและจะได้เสด็จลงมาอุบัติอีกครั้งเพื่อโปรดสัตว์โลกให้ถึงนิพพาน พระพันปีหลวงสองรัชกาลเสด็จสวรรคตห่างจากพระบรมราชสวามีเป็นระยะเวลาเก้าปี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที ได้นับว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่สร้างความเศร้าโศกแก่ปวงชนชาวไทย พระองค์เสด็จสวรรคตห่างจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้าผู้ทรงเป็นพระบรมราชสวามีเป็นระยะเวลาเก้าปี โดยในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้ สิบเก้า และทั้งนี้ครับเป็นเหตุบังเอิญที่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ห้า เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง พระองค์เสด็จสวรรคตห่างจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ห้าผู้ทรงเป็นพระบรมราชสวามีเป็นระยะเวลา เก้า ปีเช่นเดียวกันครับโดยในหลวงรัชกาลที่ห้าเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม พระพันปีหลวงทั้งสองพระองค์ต่างก็เสด็จสวรรคตในเดือนตุลาคม และเสด็จสวรรคตห่างจากพระบรมราชสวามีเป็นระยะเวลา เก้า ปีเช่นกัน พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทประวัติความเป็นมาของพระที่นั่งสำคัญในราชสำนักไทย พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทตั้งอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นกลางทางฝั่งตะวันตก ในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโปรดให้สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่เสด็จออกว่าราชการ ต่อมาเมื่อมีพระบรมวงศ์ฝ่ายในชั้นสูงสิ้นพระชนม์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นำพระศพมาตั้งประดิษฐานไว้บนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเพื่อบำเพ็ญพระราชกุศล พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเป็นพระที่นั่งก่ออิฐถือปูนยกพื้นสูงรูปจัตุรมุขหลังคาทรงปราสาทมีมุกลดสี่ชั้นทั้งสี่ด้าน ยกเว้นบริเวณด้านหน้าที่มีมุกเด็ดเป็นมุกที่ลดอีกชั้นหนึ่งรวมด้านหน้าเป็นห้าชั้นด้วยกัน มุกเด็ดด้านหน้าพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเป็นมุกโถงครับ และในสมัยรัชกาลที่สามเมื่อโปรดเกล้าให้บูรณะพระมหามณเฑียร ก็ได้เสด็จมาประทับและเสด็จออกว่าราชการที่พระที่นั่งหมู่นี้ เช่นเดียวกับสมัยรัชกาลที่หนึ่ง และเคยโปรดเกล้าให้ใช้พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทให้เป็นที่ชุมนุมสงฆ์ทำสังคายนาพระไตรปิฎกด้วย ในสมัยรัชกาลที่สี่ เมื่อมีการพระราชพิธีต่างๆทรงโปรดเกล้าให้มีการจัดที่มุกเหนือ มุกตะวันออกและมุกตะวันตกเป็นท้องพระโรงสำหรับฝ่ายหน้า จัดมุกใต้สำหรับฝ่ายใน และเสด็จประทับที่พระบัญชรบุษบกมาลาซึ่งตั้งอยู่กลางผนังด้านทิศใต้ที่ได้โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นใหม่ และเป็นที่เสด็จออกให้พระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายในเฝ้า และนอกจากนั้นยังโปรดเกล้าให้ทำฉากลงรักปักทองเป็นภาพพิธีอินทราภิเษกเพื่อกั้นมุกใต้แทนม่าน ในสมัยรัชกาลที่ห้า ได้เคยเป็นที่ประดิษฐานพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสี่รัชกาลอยู่ระยะหนึ่งก่อนที่จะมีการสร้างพระที่นั่งศิวาลัยมหาปราสาทเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมรูปดังกล่าว ในสมัยรัชกาลที่หก เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จเฉลิมราชมณเฑียรที่พระมหาปราสาทนี้ เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ได้มีการตั้งพระแท่นบรรทมที่มุกด้านทิศตะวันออก จึงโปรดเกล้าให้มีการต่อเติมห้องสงฆ์ขึ้นที่มุมพระมหาปราสาทระหว่างมุกตะวันออกกับมุกใต้ ส่วนที่มุกเด็ดของพระมหาปราสาทนั้นพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีได้เสด็จออกให้เฝ้าเนื่องในโอกาสต่างกันหรือบางครั้งครับก็เป็นที่ประดิษฐานของปูชนียวัตถุที่สำคัญอย่างเช่นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ได้เสด็จออกให้เจ้าประเทศอย่างเช่นทูตเมืองถวายเข้าเฝ้าโดยมีการประทับเหนือพระที่นั่งบุษบกมาลาซึ่งตั้งอยู่กลางมุก และนอกจากนั้นในรัชกาลต่อมานะครับที่มุกเด็ดแห่งนี้ก็ยังเป็นที่เสด็จออกมหาสมาคมในงานพระราชพิธีต่างๆหรือมีการโปรดเกล้าครับให้กับประชาชนเข้ามาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในรัชกาลที่เก้าได้โปรดเกล้าให้อัญเชิญพระสยามเทวาธิราชจากพระที่นั่งไพศาลทักษิณมาประดิษฐานที่พระที่นั่งบุษบกมาลาที่มุกเด็ดแห่งนี้เพื่อให้ประชาชนนั้นได้สักการะบูชาเนื่องในงานสมโภชกรุงศรีรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนั่นเองครับ พระที่นั่งบุษบกมาลาตั้งอยู่กลางมุกและเป็นที่สำหรับเสด็จออกมหาสมาคม หรือเสด็จออกให้ประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท มุกด้านทิศใต้ของพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทมีมุกกระสันเชื่อมกับพระที่นั่งพิมานรัตยาส่วนมุกด้านตะวันออกครับมีทางเชื่อมกับพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาท และมุกทางด้านทิศตะวันตกมีทางเดินเชื่อมกับศาลาเปลื้องเครื่องและมีอัฒจันทร์ทางขึ้นพระที่นั่งสองข้างมุกเด็ด และทางขึ้นด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกด้านละหนึ่งแห่งซึ่งสร้างเพิ่มในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองครับ พระที่นั่งพิมานรัตยาสถานที่ที่ใช้สรงน้ำพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สำหรับพระที่นั่งพิมานรัตยาตั้งอยู่ทางทิศใต้ของพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นพร้อมกับพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เป็นพระวิมานที่บรรทมของสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าในโอกาสที่เสด็จมาประทับณพระราชมณเฑียรหมู่นี้ บางครั้งเป็นที่ประทับของพระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายในชั้นสูง ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มาประทับ เช่นในรัชกาลที่สองโปรดเกล้าให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงเทพวดีพระราชธิดาในรัชกาลที่หนึ่งเสด็จไปประทับ และในสมัยรัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าให้สมเด็จกรมพระยาสุดารัชราชประยูรเสด็จไปประทับที่พระที่นั่งองค์นี้เมื่อคราวที่โปรดเกล้าให้รื้อตำหนักที่ประทับเพื่อสร้างหมู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ต่อมาในระยะหลังพระที่นั่งองค์นี้เป็นที่ส่งน้ำพระบรมศพของพระมหากษัตริย์และพระมเหสีพระราชเทวีในรัชกาลต่างๆ อาทิ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า พระบรมศพสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวิสาอัยยิกาเจ้าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ส่งน้ำพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ส่งน้ำพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ส่งน้ำพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ส่งน้ำพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานั่นเองครับ ลักษณะสถาปัตยกรรมเป็นพระที่นั่งก่ออิฐถือปูนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายกพื้นสูงเชื่อมกับพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทหลังคาเป็นทรงไทยมุงกระเบื้องเคลือบ ประดับด้วยช่อฟ้าใบระกาหางหงส์นาคสะดุ้ง และเชิงชายปิดทองประดับกระจกหน้าบันประดับด้วยไม้จำหลักหลายลายเป็นรูปพระพรหมทรงหงส์มีลายกระหนกเครือเถาล้อมรอบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้สำนักพระราชวังจัดการพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณีและประดิษฐานพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้เชิญพระบรมศพลงสู่พระหีบและประดิษฐานหลังพระแท่นสุวรรณเบญจดล ประกอบด้วยพระโกศทองใหญ่ ภายใต้พระเศวตฉัตรเก้าชั้นแวดล้อมด้วยเครื่องสูงหักทองขวางมีชุมสายฉัตรห้าชั้นบังแทรกและต้นไม้ทองเงินณมุขตะวันตก พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทซึ่งเป็นสถานที่อันทรงคุณค่าทางพระราชพิธีแห่งราชอาณาจักรไทย พระโกศทองใหญ่หรือที่เรียกว่าพระลองทองใหญ่ เป็นพระโกศสำหรับทรงพระบรมศพ หรือประกอบพระบรมราชอิสริยยศ พระบรมศพของพระมหากษัตริย์และพระศพของพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูง ถือเป็นพระโกศที่มีลำดับยศสูงสุดในราชสำนักไทย พระโกศทองใหญ่สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเมื่อปีมะโรงจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตรงกับพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด โดยทรงพระโปรดเกล้าให้รื้อทองที่หุ้มพระโกศกุดันมาใช้สร้างพระโกศทองใหญ่ เพื่อไว้สำหรับทรงพระบรมศพของพระองค์เอง ตัวพระโกศทำจากไม้แกะสลักทรงแปดเหลี่ยม หุ้มทองคำตลอดองค์และมีฝายอดมงกุฎอันวิจิตรงดงาม เมื่อสร้างแล้วเสร็จ พระองค์ทรงโปรดให้นำพระโกศทองใหญ่องค์นี้ตั้งถวายเพื่อทอดพระเนตรณพระที่นั่งไพศาลทักษิณ ต่อมาในปีเดียวกันนั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงศรีสุนทรเทพสิ้นพระชนม์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระอาลัยยิ่งนักและมีพระราชประสงค์จะทอดพระเนตรพระโกศทองใหญ่ เมื่อตั้งพระเบญจาในคราวออกพระเมรุ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ใช้พระโกศทองใหญ่นี้ประกอบพระรองในบรรจุพระศพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงศรีสุนทรเทพเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่นั้นพระโกศทองใหญ่ จึงกลายเป็นแบบแผนแห่งพระราชประเพณีที่ใช้สำหรับพระบรมศพของพระมหากษัตริย์และพระบรมศพของพระบรมวงศานุวงศ์ผู้ทรงได้รับพระราชทานพระอิสริยยศสูงสุดเช่นสมเด็จพระบรมราชินี สมเด็จพระบรมราชชนนีสมเด็จพระยุพราชสมเด็จพระบรมราชกุมารและสมเด็จเจ้าฟ้าที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเป็นพิเศษ พระโกศทองใหญ่ทั้งสามองค์องค์แรกสร้างขึ้นในรัชกาลที่หนึ่งโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช องค์ที่สอง สร้างขึ้นในรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้พระวรวงศ์เธอกรมหมื่นปราบปรปักษ์รองเสนาบดีกระทรวงวังและผู้บัญชาการกรมช่างสิบหมู่สร้างขึ้นใหม่เรียกว่าพระโกศทองใหญ่รัชกาลที่ห้าหรือพระลองทองใหญ่รัชกาลที่ห้า องค์ที่สามสร้างขึ้นในรัชกาลที่เก้าโดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้น เนื่องจากพระโกศทองใหญ่องค์เดิมทั้งสององค์ชำรุดทรุดโทรมจากกาลเวลา พระโกศทองใหญ่องค์ที่สามนี้ ได้ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องประกอบพระอิสริยยศ ของสมเด็จพระนางเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เป็นพระองค์แรก และยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งพระราชพิธีถวายพระเกียรติสูงสุดนับตั้งแต่สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ธรรมเนียมการสรงน้ำพระบรมศพปรากฏหลักฐานในคำให้การของชาวกรุงเก่า ซึ่งธรรมเนียมการสรงน้ำพระบรมศพได้มีการปรากฏหลักฐานเอาไว้จากชาวกรุงเก่า อธิบายวิธีการไว้ดังนี้ เมื่อสมเด็จพระมหาธรรมราชาพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาสวรรคต ได้จัดการพระบรมศพตามโบราณราชประเพณีดังนี้ คือสรงน้ำชำระพระบรมศพสะอาดแล้ว ถวายพระสุคนสรงพระบรมศพแล้วเอาผ้าคลุมบรรทมมีรายริมเงินคลุมพระบรมศพไว้ จนถึงเวลาสรงพระบรมศพ ขันสงเสร็จแล้วถวายภูษาอาภรณ์ทรงพระบรมศพ และทรงสังวาลและพระชฎา ประดิษฐานไว้อย่างพระแท่นในพระมหาปราสาท ทำให้เห็นว่าการสรงน้ำกับการถวายพระสุคนหรือว่าเครื่องหอมนั้นเป็นคนละขั้นตอนกันอีกทั้งอาจไม่มีการบันทึกรายละเอียดขั้นตอนทั้งหมดจึงทำให้ทราบแต่เพียงสิ่งที่ปรากฏในหลักฐานเท่านั้นอันที่จริงนั้นการสรงน้ำคือการอาบน้ำให้กับผู้ที่ล่วงลับ และขั้นตอนต่อมาก็เหมือนกับที่คนเป็นๆกระทำกันก็คือใส่เครื่องหอมและแต่งตัวนั่นเอง สำหรับพิธีของราชสำนักจะเตรียมการเมื่อเจ้านายสิ้นพระชนโดยการจัดแต่งสถานที่และอุปกรณ์ต่างๆในด้านสถานที่คงเป็นไปตามความสะดวกและพระเกียรติยศ สถานที่สรงน้ำพระบรมศพในปัจจุบันใช้พระที่นั่งพิมานรัตยาซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโปรดเกล้าให้สร้างต่อจากมุกกระสันพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาททอดยาวไปทางทิศใต้ พระที่นั่งองค์นี้เคยใช้เป็นพระมณเฑียรบรรทมของสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าในโอกาสที่เสด็จมาประทับณหมู่มหาปราสาทนี้ และต่อมาก็ได้ใช้เป็นที่สรงน้ำพระบรมศพอยู่หลายคราวตามที่เราได้มีการเล่าไปนั่นเองครับ พระราชประวัติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เป็นพระธิดาองค์ใหญ่ ของพลเอกพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ กับหม่อมหลวงบัวกิติยากร สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามว่าสิริกิติ์ ซึ่งมีความหมายว่าผู้เป็นศรีแห่งกิติยากร ส่งพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่บ้านพลเอกเจ้าพระยาวงศานุประพันธ์ หรือหม่อมราชวงศ์สถานสนิทวงศ์ ผู้เป็นบิดาของหม่อมหลวงบัว ณ บ้านเลขที่ หนึ่งแปดศูนย์แปด ถนนพระรามหก ตำบลวังใหม่ อำเภอปทุมวัน จังหวัดพระนครในขณะนั้น เป็นระยะที่ประเทศเพิ่งเปลี่ยนการปกครอง จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นระบอบประชาธิปไตย ก่อนหน้านั้น พระบิดาของพระองค์ทรงดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเสนาธิการทหารบก มียศเป็นพันเอก หม่อมเจ้านักขัตมงคลกิติยากร หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หม่อมเจ้านักขัตมงคล ทรงออกจากราชการทหาร โดยรัฐบาลแต่งตั้งให้ไปรับราชการในตำแหน่งเลขานุการเอก ประจำสถานทูตสยาม ณ กรุงวอชิงตันดีซี ประเทศสหรัฐอเมริกา ส่วนหม่อมหลวงบัว ซึ่งมีครรภ์แก่คงพำนักอยู่ในประเทศไทย จนให้กำเนิดหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ แล้วจึงเดินทางไปสมทบ และมอบหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ให้อยู่ในความดูแลของเจ้าพระยาวงศานุประพันธ์ และท้าววนิดาพิจารินี ผู้เป็นบิดาและมารดาของหม่อมหลวงบัว หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ต้องอยู่ห่างไกลบิดามารดาตั้งแต่อายุยังน้อย บางครั้งต้องระหกระเหินไปตามต่างจังหวัด ตามเหตุการณ์ผันผวนทางการเมือง เช่นในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หม่อมเจ้าอัปสรสมานกิติยากร พระมารดาของหม่อมเจ้านักขัตมงคล ได้ทรงรับนัดดาตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวไปสงขลาด้วย ปลายพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หม่อมเจ้านักขัตรมงคลทรงลาออกจากราชการกลับประเทศไทยพร้อมครอบครัว อันมีหม่อมหลวงบัว หม่อมราชวงศ์กัลยาณกิจ บุตรคนโต และหม่อมราชวงศ์บุษบา บุตรีคนเล็กผู้เกิดที่สหรัฐอเมริกา แล้วมารับหม่อมราชวงศ์อดุลกิจ บุตรคนรอง กับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ จากหม่อมเจ้าอักษรสมาน กลับมาอยู่รวมกันที่ตำหนัก ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนกรุงเกษม ปากคลองผดุงกรุงเกษมริมแม่น้ำเจ้าพระยา หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เริ่มเรียนชั้นอนุบาลที่โรงเรียนราชินีปากคลองตลาด ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า แต่เมื่อสงครามมหาเอเชียบูรพาลุกลามมาถึงประเทศไทย จังหวัดพระนครถูกโจมตีทางอากาศบ่อยครั้ง ทำให้การเดินทางไม่สะดวกและไม่ปลอดภัย พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยแปดสิบสาม จึงย้ายไปเรียนชั้นประถมและมัธยมที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียคอนแวนต์ถนนสามเสนเพราะอยู่ใกล้บ้านในระยะที่พอจะเดินไปโรงเรียนเองได้ หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เริ่มเรียนเปียโนที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียคอนแวนต์และในเวลาต่อมาก็ได้ตั้งใจที่จะเป็นนักเปียโนผู้มีชื่อเสียงครับ หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ได้เผชิญสภาพสงครามโลกมาเช่นเดียวกันกับคนไทยทั้งหลายหม่อมเจ้านักขัตมงคลผู้ทรงเป็นทหารเป็นผู้ปลูกฝังให้บุตรและบุตรีรู้จักความวินัยความอดทนและความกล้าหาญความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และความเสียสละโดยอาศัยสถานการณ์สงครามเป็นตัวอย่างและสงครามโลกก็ทำให้คนไทยทั้งปวงต้องหันหน้าเข้าช่วยเหลือกันในยามทุกข์ยากสิ่งเหล่านี้จึงหล่อหลอมหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ให้มีความเมตตาต่อผู้อื่นและรักความเป็นระเบียบแบบแผนมาตั้งแต่วัยเยาว์ครับ หลังจากสงครามสงบแล้วนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นคือในควงอภัยวงศ์ได้แต่งตั้งให้หม่อมเจ้านักขัตมงคลเป็นอัครราชทูตประจำประเทศอังกฤษหม่อมเจ้านักขัตมงคลจึงทรงพาครอบครัวทั้งหมดไปด้วยในกลางพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ขณะนั้นหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ครับเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามของโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียคอนแวนต์แล้วระหว่างที่อยู่ในประเทศอังกฤษหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เรียนเปียโนภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสกับครูพิเศษแต่อยู่ที่อังกฤษได้ไม่นานพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หม่อมเจ้านักขัตมงคลก็ทรงย้ายไปเป็นเอกอัครราชทูตประจำประเทศฝรั่งเศสและเดนมาร์กก่อนจะกลับมาเป็นเอกอัครราชทูตประจำประเทศอังกฤษอีกครั้งหนึ่งระหว่างนี้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ยังคงตั้งใจเรียนเปียโนอย่างขมักเขม้นเพื่อเตรียมสอบเข้าวิทยาลัยการดนตรีที่มีชื่อเสียงของกรุงปารีส พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ขณะที่หม่อมเจ้านักขัตรมงคลและครอบครัวอยู่ในปารีส ได้รับเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชซึ่งโปรดเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโรงงานทำรถยนต์ในกรุงปารีสอยู่เสมอจนเป็นที่คุ้นเคยและต้องพระราชอัธยาศัย ฉะนั้นเมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประสบอุปัทวะ เหตุทางรถยนต์ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ต้องประทับรักษาพระองค์ในสถานพยาบาลจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้หม่อมหลวงบัวพาบุตรีทั้งสองคือหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์และหม่อมราชวงศ์บุษบาเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทเยี่ยมพระอาการเป็นประจำจนพระอาการประชวรทุเลาลงและเสด็จกลับพระตำหนักได้ สมเด็จพระราชชนนีได้รับสั่งขอให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์อยู่ศึกษาต่อที่เมืองโลซานในโรงเรียนประจำซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในการสอนวิชาพิเศษแก่กุลสตรีนั่นก็คือภาษาศิลปะดนตรีประวัติวรรณคดีและประวัติศาสตร์ ต่อมาอีกหนึ่งปีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้านักขัตมงคลและครอบครัวมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท แล้วสมเด็จพระราชชนนีรับสั่งขอหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ต่อหม่อมเจ้านักขัตมงคล และทรงประกอบพิธีมั่นเป็นการภายในในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ทรงใช้พระธรรมรงค์ที่สมเด็จพระราชบิดาทรงมั่นสมเด็จพระราชชนนีเป็นพระธรรมรงค์มั่น แล้วโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ศึกษาต่อจนถึงกำหนดการตามเดิมและเสด็จกลับมาถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม มีพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส ณ วังสะปทุม สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ทรงเป็นประธานพระราชทานน้ำพระพุทธมนต์และเทพมนต์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช และหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ได้ทรงจดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย และในวันนั้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงสถาปนาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ วันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เป็นวันพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเฉลิมพระบรมนามาภิไธยว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทรงเฉลิมพระยศ สมเด็จพระราชินีสิริกิติ์เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี